ผีไทยตอนของขวัญวันเกิด ดีใจจังพรุ่งนี้ก็เป็นวันเกิดเราแล้ว <laughs> ลาลา วันต่อมา วันนี้ก็เป็นวันเกิดเราแล้วสินะ จะได้อะไรบ้างนะ วันนี้วันเกิดเบลนี่จ๊ะ นั่นสิไปซื้อของขวัญให้เบลกันเถอะ ใช่ไปกันจ้ะปะ เมื่อมาถึงที่ร้าน ซื้ออะไรให้เบลดีนะ ไปดูตรงนั้นดีกว่า ว้าว สวยจังเบลต้องชอบแน่เลย เอาวันนี้ค่ะ เบลฉันให้จ้ะ เธอต้องชอบมากแน่เลย ขอบอกเลยล่ะ ขอบใจจ้ะ ที่บ้านได้ของขวัญมาเต็มเลย แกะอันนี้ก่อนแล้วกัน ของดาวสินะ ว้าว สวยจัง สวยจัง เหมาะกับเราที่สุด อย่างกับเป็นของเรามาตั้งนานแล้ว เสียงอะไรกัน เอ๊ะ แล้วลมมาจากไหนเนี่ย เอาสร้อยของฉันคืนมา ปัง อ้า